You say that I'm psychotic,
สวัสดี ค่ะ
but then you like it like that.
มาแล้วค่ะ วันนี้หนิงก็จะมา เล่านะคะ เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งเนาะ อยากหนิงอยากจะบอกว่า คือมันอาจจะเป็นปัญหาสำหรับหลายๆคนที่มองว่าเฮ้ยมันเป็นปัญหาที่ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยนะ แต่สำหรับคนคนหนึ่งเนี่ยปัญหาคนเราหรือว่าความคิดของแต่ละคนเนี่ยมันแตกต่างกันอยู่แล้วเนาะการที่แก้ปัญหาต่างๆแตกต่างกันขอคอมเมนต์นะคะทุกๆคอมเมนต์อย่างที่หนิงเคยพูดหลายๆวิดีโอว่าทุกๆคอมเมนต์เป็นประโยชน์ให้กับผู้หญิงคนหนึ่งผู้หญิงไทยเราคนหนึ่งเลยมันเป็นการฉีกแนวมันเป็นการแชร์แนวความคิดหรือแนวไอเดียหลายๆอย่างนะคะ มาแบ่งปันมารวมกันแล้วให้เขาได้ไอเดียใหม่ๆในการแก้ปัญหาแก้ปัญหาชีวิตของเขานะคะก็ขอบคุณทุกๆคนขอบคุณเจ้าของเรื่องด้วยนะคะอ่ะสำหรับคนนี้เนาะแกบอกว่าแกแต่งงานกับสามีฝรั่งคือชีวิตแกเนี่ยแกมีความหวังว่าแกอยากจะได้สามีฝรั่งเพื่อเอามาเติมเต็มช่วงบั้นปลายชีวิตในการที่จะใช้ชีวิตต่อไปในช่วงบั้นปลายชีวิตของแกนะคะแต่ปัญหาของแกเนี่ยตั้งแต่เลิกกับสามีมาแกก็เลี้ยงลูกแกคนเดียวเลี้ยงเลี้ยงลูกชายคนเดียวมาตลอดนะคะแล้วก็ แกก็ไม่สนใจว่าลูกชายแกเนี่ยจะทำงานหรือไม่ได้ทำงานลูกแกเนี่ยไม่ได้เรียนหนังสือเรียนหนังสือก็ไม่เรียนคือขี้เกียจอะเอาง่ายๆจะพูดง่ายๆแกบอกแบบนี้นะขี้เกียจไม่เรียนหนังสือเรียนหนังสือก็ไม่จบมาหาแม่ส่งก็เรียนไม่จบพอโตมาก็ไม่ได้มีงานมีการทำอะไรเลยก็ขี้เกียจก็ไม่ค่อยช่วยงานเนาะงานหลักที่ลูกชายชอบที่สุดก็คือการที่ นั่งเล่นเกมอยู่บ้านเขาไม่กินเหล้านะเขาไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่ออกไปนอกบ้านแต่เขาติดเกมทุกอย่างเกมต่างๆที่แกมีนะคะเนาะคุณแม่ก็จะเป็นคนซื้อให้ว่าง่ายๆแม่ก็จะซื้อให้แล้วก็อยากได้อะไรแม่ก็บอกแม่แม่ก็ซื้อให้แกก็เลี้ยงลูกแกอยู่มาแบบเนี้ยนะคะจนวันเนี้ยแกมามีสามีฝรั่งและสามีก็ย้ายมาอยู่ที่บ้านด้วยมาอยู่ไทยด้วยว่าง่ายๆเพราะแกไม่อยากไปแกห่วงลูกแกไม่อยากไปอยู่ต่างประเทศกับสามีสามีก็เลยตัดสินใจคือคุยกันนั่นแหละแล้วก็ตัดสินใจที่จะมาอยู่บ้านด้วยกันนะคะสามีมาอยู่แล้วรู้สึกว่าเอ้ย ลูกเธอก็สามสิบกว่าๆแล้วทำไมเขาไม่ออกไปหางานหาการทำทำไมไม่ออกไป คือทำงานทำการไปใช้ชีวิตของตัวเองเพราะว่าถ้าเป็นฝรั่งเนี่ยคือฝรั่งเนี่ยก็ ต้องออกจากบ้านแล้วสามสิบนี่คือเป็นผู้ใหญ่แล้วออกจากบ้านไปทำงานไปหากินของตัวเองอะไรแล้วไม่มาเกาะพ่อแม่แล้วนะคะ คุณพี่เขาก็รู้สึกอึดอัดแล้วก็วันหนึ่งเนี่ยเมื่อลูกชายเนี่ยนะคะหิวข้าวแม่ไม่อยู่บ้าน แม่ไม่อยู่บ้านมีแต่ฝรั่งอยู่บ้านนะคะลูกชายก็หิวข้าวก็โวยวายอยู่ในบ้านว่าทำไมแม่ไม่เอาข้าวมาให้สักทีนะคะก็เดินออกมา เจอฝรั่งเนี่ยนั่งอยู่ห้องรับแขก ก็คือที่ห้องรับแขกเขาก็ดูทีวีของเขาอยู่เนาะแล้วก็มีอาหารก็คือไก่ทอดนะที่แม่ทำไว้ให้ ฝรั่งใช่ไหมคะลูกชายมาเห็นแบบนี้ก็เดินเข้าไปในครัวแต่ไม่มี อาหารอยู่ในครัวแล้วก็คือมีมีคือมีต้องทำกินอะมีอยู่ในตู้ยงตู้เย็นแต่ต้องทำกินแต่ไม่มีแบบว่าใส่ตู้กับข้าวไว้ให้อะไรอย่างเงี้ยแกบอกแบบนี้เนาะ ทีนี้ลูกลูกชายก็โมโหก็มาแบบว่าพูดพูดภาษาไทยอ่ะคือฝรั่งก็ไม่รู้ภาษาไทยนะคะแล้วมาพูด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 แบบแบบเหมือนดูท่าทางว่าขึงขังโมโหแล้วก็มาหยิบเอาจานไก่ของฝรั่งเนี่ยเข้าห้องไปปิดประตูดังปัง นะคะ ฝรั่งก็งงคืออะไร <laughs> ฝรั่งงงฝรั่งก็งงฝรั่งก็รู้สึกไม่พอใจนะคะแล้วก็รอให้ภรรยากลับมาจากทำงานเนาะ ภรรยาก็มาแล้วฝรั่งก็เล่าให้ภรรยาฟังกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วฝรั่งก็บอกว่าเขาไม่โอเคนะเขาไม่ชอบนะแบบนี้คือถ้าจะกินก็คุยกับเขาดีๆว่าจะกินอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะให้หรือเขาจะสั่งให้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็พูดแบบนี้คือถ้าให้หนิงมองเนี่ยหนิงมองว่าฝรั่งมีเหตุผลนะ คือถ้าคุณจะกินคุณก็บอกเขาแล้วก็เขาอาจจะแบ่งให้หรือเขาอาจจะสั่งให้ถ้าเธออยากจะกินอย่างอื่นเขาก็ไม่ได้ว่านะถ้าลูกชายไม่แต่ก็ณก่อนนั้นก่อนนั้นเขาก็ไม่เคยพูดนะหลังจากนั้นเขาก็เลยมาพูดกับเมียว่ากับคุณพี่เนี่ยว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะลูกเธอก็โตแล้วนะทำไมถึงไม่ออกไปทำงานและที่สำคัญนะค่าใช้จ่ายในบ้านตอนนี้ไม่ใช่เธอออกแล้วเป็นค่าใช้จ่ายที่เขาออกทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินค่าน้ำค่าไฟค่าบ้านค่าจิปาถะในบ้านเขาเป็นคนออกหมดไม่ใช่แม่แล้วเพราะฉะนั้นเขาก็มีสิทธิ์ที่จะพูดเหมือนกันเขาว่าแบบนี้เขาก็รู้แล้วว่าเธอแบบว่าลูกของเธอคือฝรั่งเนี่ยพูดมีเหตุผลนะเขาบอกว่าเขารู้แหละว่าเธอจะต้องเลี้ยงลูกแต่คือหมายความว่าเธอเลี้ยงลูกไม่โตหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็พูดแบบนี้นะคุณพี่ก็รู้สึก เออแบบในใจก็คิดอยู่ว่าทำไมลูกเราไม่อย่างนี้อย่างนี้แต่พูดไม่ได้ไงเพราะว่าเป็นแม่ถูกปะ ทีนี้ก็เลยเรียกลูกอ่ะมาคุย สรุปลูกชายโกรธฝรั่งโกรธเป็นฟืนเป็นไฟที่ฝรั่งเนี่ยฟ้องแม่นะแล้วก็ออกมาโวยวายด่าฝรั่งไล่ฝรั่งออกจากบ้านนี่คือบ้านกูนะโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยพูดง่ายๆเนาะเออแล้วฝรั่งเขาก็งงเขาก็เลยเขาก็โมโหเขาบอกว่าคือเขาก็พูดกับคุณพี่ว่า เขาจะอยู่แบบนี้เขาอยู่ไม่ได้นะ เขาคงต้องออกไปคือพี่ก็รู้สึกเสียใจที่แบบเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับสามีตัวเองแล้วก็ลูกก็เป็นคนกลางทำอะไรยากคือตัดสินใจยากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แกก็เลยมีความรู้สึกว่า <coughs> แกไม่อยากจะสูญเสียฝรั่งคือไม่อยากสูญเสียสามีแล้วก็ไม่อยากทิ้งลูกแกไม่รู้จะทำยังไงนะอันนี้คือปัญหาของแกซึ่งถามหนิงแบบนี้หนิงก็ คือเห็นใจหนิงหน่อยนะ หนิงก็ไม่รู้จะพูดยังไงหนิงเข้าใจว่านี่ก็ผัวนี่ก็ลูกถูกไหมคือพูดไม่ได้หนิงน้ำท่วมปากหนิงก็พูดไม่ได้หนิงจะบอกว่าให้ทิ้งลูกก็ไม่ได้จะทิ้งผัวก็ไม่ได้คือผัวเนี่ยมองเห็นอนาคตแล้วว่าถ้าอยู่กับสามีตัวเองสบายแน่นอนแล้วคือแบบสามีรับผิดชอบเลี้ยงดูคือดูอยู่ได้จนโตแต่ถ้าจะอยู่กับลูก คุณก็จะเป็นแม่ที่ต้องรับภาระลูกทั้งชีวิตเหมือนกันคุณตายก่อนลูกแน่นอนหลังจากนั้นลูกคุณก็จะเลี้ยงตัวเองไม่ได้อันนี้คือความคิดหนึ่งนะลูกคุณก็จะเลี้ยงตัวเองไม่ได้หรือเกิดเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่เกิดขึ้นเพราะเขาไม่รู้จะทำงานอาการเขาทำงานทำการอะไรไม่เป็นแล้วเขาก็อยู่แต่ในห้องอยู่ไม่เห็นเดือนเห็นตะวันคือดูอยู่แต่ในห้องอยู่แต่ในบ้านเล่นเกม หมกมุ่นอยู่กันอยู่ตรงนั้นแต่ ไม่ได้รู้ว่าพ่อแม่เหนื่อยยากแค่ไหนแม่เหนื่อยแค่ไหนกว่าจะได้เงินมากว่าจะได้ค่าแต่ละเม็ดมาคือเขาไม่รับรู้ตรงนั้น ถ้าคุณเลือกถ้าคุณอยู่กับลูกคุณก็จะเป็นชีวิตอยู่แบบนี้ยันตายแต่ถ้าคุณอยู่กับฝรั่งฝรั่งก็จะเลี้ยงดูคุณได้หนิงก็ไม่รู้นะแต่คือหนิงมองหนิงก็เลยบอกคุณพี่ไปว่าเอางี้ไหมคุณพี่อยู่กลางๆไหมคือออกจากบ้านอะไปอยู่กับกับสามีได้อันนี้คือความคิดหนิงนะนี่คนอื่นอาจจะคิดต่างจากหนิงนะหนิงบอกว่าไปอยู่กับสามีออกจากบ้านอะถ้าฝรั่งจะออกจากบ้านก็คือออกไปแล้วก็ไปอยู่กับสามีซะ แล้วเราก็เป็นคนเหมือนกับว่าเออ หัดให้ลูกอะรู้จักช่วยตัวเองนะอาจจะทำกับข้าวกินเองอาจจะให้เงินคือ limit เงินให้อะคือ limit เงินช่วยเหลือที่เหลือเขาก็ต้องออกไปดูแลตัวเองคือถ้าอยากจะเล่นเกมเสียค่าน้ำค่าไฟเขาก็ต้องดูแลของเขาเองต้องออกไปหางานทำออกไปทำอะไรบ้างที่มันได้มีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาสามสิบกว่าแล้วมันน่าจะคิดได้แล้วอย่างนี้เนาะ คือมันต้องหัดเขาอะถ้าคุณจะโตจะให้เขาโตแต่ถ้าคุณไม่คิดจะหัดเลยคุณไม่พูดเลยมันก็จะเป็นอยู่แบบนี้ทั้งปีทั้งชาติคือเด็กก็คือเด็กเพราะคุณปูเข้ามาแบบเนี้ย เขาสามสิบแล้วคือมันแก่แล้วที่จะจะมานั่งตีนั่งว่าแต่เราต้องสอนให้เขารับผิดชอบถ้าเขาไม่ทำเขาก็ไม่มีกินคืออันนี้คือความคิดหนิงนะแต่ถ้าแล้วแต่คุณเลยนั่นคือลูกคุณหนิงหนิงพูดไม่ได้นะคือความคิดของหนิงแต่ถ้าเป็นหนิงถ้าเป็นลูกหนิงหนิงจะ limit หนิง limit แล้วก็บอกลูกว่าถ้าเป็นแบบนี้แม่จะให้เท่านี้ที่เหลือก็ต้องไปหากินเองเราสามสิบแล้วเราต้อง manage เวลาตัวเองคือแบ่งปันเวลาจะเล่นก็เล่นจะไปทำงานก็ต้องไปทำงานถ้าชีวิตเธอทำไม่ได้ก็แล้วแต่เธอชีวิตเธอรันฉันเลี้ยงเธอมาโตแล้วหนิงจะพูดแบบนี้กับลูกนะแต่ถ้าเป็นคุณแล้วแต่ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยว่าเรามีวิธีเหตุการณ์ยังไงจัดการยังไงกับปัญหาแบบนี้หรือใครมีประสบการณ์แบบนี้จัดไปแต่คุณพี่ยังไม่อยากเสียฝรั่งแน่นอนคุณพี่คิดว่าจะต้องเอาฝรั่งไว้นะแต่เรื่องลูกเนี่ยปัญหาใหญ่ที่แกอยากจะรู้แนวความคิดนะคะฝากคอมเมนต์ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามหนิงด้วยไปแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ